ไดโนเสาร์ด้วยนะคะ
เอามือไปใกล้ดูมันกัดไหมเฮ้ยเฮ้ยวันนั้นมาเฉียนโจซอรัส โอ้ อันนี้เป็นพวกตระกูลบินได้เนาะพี่ปินเนาะ เอ้าลูกไดโนเสาร์ออกแล้วเมาโซเนียลูกเป็นปลาไดโนเสาร์ลูกโอ้
ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะกับช่องฟีนฟาแฟมิลี่นะคะเย่
เย่
วันนี้พี่ฟีนน้องไทก้าแล้วก็น้องฟ้านะคะ ก็จะมาเที่ยว หาด
ที่ไหนครับ
เซ็นทรัลนะคะ แล้วที่เซ็นทรัลนะคะเขาก็มีจัดงานเรียกว่าไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ทำการเข้ามาได้แล้วนะคะทุกคนคือจะบอกว่าตอนนี้คือร้อนมากเลย
แต่ว่างั้นเราไม่ให้เสียเวลาเราพาเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยจ้า โอ้มีให้ขี่ด้วย เอาไปขึ้นเลย
แล้วก็
ขึ้นเลยนะพ่อเดียวขึ้นเลย
อ้าว
อ๋อต้องซื้อบัตรต้องไฟเรียกก็เอามาก่อน ตอนนี้ต้องซื้อบัตรแยกลูกเอามาก่อนเอามาก่อน
เอาไปถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นนะ โอเคไหม
มาเลยน้องไฟเรียกเอามาก่อนน้อง นี่อะไรลูก โหนี่ กาลีมินัสโอ้แล้วก็ซิติปาตี้น้องฟาเดียวกลัวไหมกลัวไหม โอ้ยน้องฟาเดียวเอามือเข้าไปใกล้ไปดูมันกัดไหม เอามือไปใกล้ดูมันกัดไหมเฮ้ยเฮ้ยวันนั้นมา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไดโนเสาร์นะครับวันนี้ น้อยน้องฟาเดียวไม่กลัวน้องฟาเดียวไม่กลัวเลยไดโนเสาร์วันนี้เก่งจังเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นดีกว่าลูกไป
ค่ะไดโนเสาร์ ไม่เคยเห็นอ่ะทำไมมันตัวแบบ
ตัวนี้น่าจะมาจากประเทศจีนลูกตัวนี้เพราะว่าชื่อเฉียนโจซอรัส โอ้ โหน้องนะกู
เขียนจอร์ซอรัส จับไม่ถึงอ่ะ
ทำไมถึงเขาห้ามจับลูกห้ามจับไปดูต่อนู่นไป ตัวนี้อะไรพี่ฟินนี่กวนหลงกวนหลงตัวนี้กวนหลง โอ้โหพี่ฟินดูนะพี่ฟินดูนะพี่ฟินเอามือกันไปดูนะมันกัดนะพี่ฟิน เฮ้ย ตัวโน้นใหญ่จังเลยพี่ฟินเนาะ
ตอนนี้หนูเคยเห็นใน ละครที่แบบเกี่ยวกับไดโนเสาร์
โอ้
มันไม่ร่มเลยมันร้อนมาก
วันนี้แดดร้อนมากเลยพี่ฟินเนาะ
ตัวนี้มันจะกินพืชนะคะ ตัวนี้คือ อะไร
คอสโมเซราทอป
แต่ละตัวนี่จะมีชื่อ มีชื่อของมันด้วยนะคะ
โอ้โหกำลังร้องอยู่เลยตัวนี้
เขาพยายามรวบรวมทั้งหมดนะคะไดโนเสาร์เนี่ยมาอยู่ในที่ที่เดียวกันนะคะ
อ๋อ โอ้โหพี่ฟินโอ้โหตัวนู้นร้องพุ่งขยับด้วยพุ่งขยับด้วยโอ้โห <coughs> เอาสะบัดหางด้วยสะบัดหางด้วยพี่ฟิน
โอ้สะบัด โอ้ตัวนี้น่ากลัวค่ะ
พี่ฟินดูตัวเป็นนก พี่ฟิน ฟิน โอ้ยมันเป็นนกด้วยลูก เอ้ยเอ้ย
โอ้ยตัวนี้ใหญ่
โอ้โห โอ้โหมีเทอโรคอสโตสนิโตซอรัส เทอราโนดอน ตาเปจารานะจ๊ะ น้องพอได้มาพี่ฟินมา อันนี้เป็นพวกตระกูลบินได้เนาะพี่ฟินเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ตัวนี้ตัวอะไรนี่ เมกาแรปเตอร์
โอ้ อันนี้น่าจะกินแต่ไอ้นั้นน่ะเนื้อคนน่ะแรปเตอร์
นี่แรปเตอร์แรปเตอร์แรปเตอร์ โอ้โหพี่ฟินเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย อัลโลซอรัส อุ้ย ไปยืนนั้นไปยืนนั้นเร็วไปยืนนั้นเร็วน้องเดียปะต้าไปยืนนั้นเร็ว เอาน้องตานี่เอาน้องตานี่ ดู
โอ้ยอาไม่เอาเลย
โอ้ตัวนู้นใหญ่จังเลยพี่ฟิน เฮ้ยพี่ฟินหายไปไหนอ่ะ เอาน้องคนนี้ก็หายเอาลูกไดโนเสาร์ออกแล้ว ไม่ใช่นะครับพี่ฟินเองนะว่าลูกไดโนเสาร์
เออรอนะคะก็อยู่ในโอ้ตัวนู้นยาวมาก
โอ้โหตัวนู้นตัวใหญ่นู้นน้องพลน้องไฮต้าตัวนู้นอะไรลูก
ตัวนู้นตัวยาวมาก
ไลโปโนซอรัสดูนะ
ตัวนู้นตัวยาวมากเลยจะบอกให้ป้านี่พันอะไรอ่ะ
มีเป็นปลาด้วยปลาไดโนเสาร์ด้วยเหรอลูก
ใช่ปลาไดโนเสาร์น่ากลัว
มาโซเนียลูกเป็นปลาไดโนเสาร์ลูกโอ้โหมีด้วยเนาะปลาไดโนเสาร์ โอ้
น่ากลัว
ปลาไดโนเสาร์
มีรอยขีดข่วนขีดขาดเหมือนของจริงด้วย
<laughs> โอ้น้องพอได้ไม่กลัวแล้วไปดูเลยนู่น
ดูตัวใหญ่มาก
เอาลูกยืนฟินยืนเดี๋ยวมันนั้นมาเดี๋ยวมันนั้นมา
เดี๋ยวมันนั้นนะพอดีพี่
ฟินนั้นมา ยืนนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย
กล้ากล้ากลัวกลัว
เฮ้ย ว้า <laughs> ไปเลย
ตัวนู้นมีสร้อยคอด้วย
ไปละ ไปละรวม เอ้ย เออ ไปดูตัวใหญ่ไปเลยน้องบัวเดียว <laughs> น้อง โอ้ ตัวนี้พลูดอนนะครับตัวนี้
นี่มีไข่ด้วย
เซอราทอป เอาแล้วลูกโอ้ยมีไข่ด้วยมีไข่ด้วย
อันนี้เซอร์
โอ้มีไข่ด้วยกำลังมีลูกตัวเล็กเลย ไอ้แม่มันกูแม่มันกูอ้าย ดูแม่ลูกดีกว่าดูลูกดีกว่า เอ้ยน้องไปเดี๋ยวมาดู ไปเลยลูก น้องไปเดี๋ยว โอ้ โอ้ น้องฟาเรียยืนดูสิลูกใหญ่มาก
ตัวนี้คือตัวที่น่ากลัวที่สุด
นี่ยืนตรงนั้นพี่ โอ้ โอ้มันใหญ่มากครับน้องๆ หนูหนูเห็นไหมไดโนเสาร์ใหญ่มากลูกกำลังสะบัดหางด้วยนู่นเห็นไหมโอ้ย โอ้น้องฟาเรียไม่กลัวไดโนเสาร์เลยวันนี้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอ้ย สุดยอดเลยพี่ฟินมาน้องฟาเรียมา
คือถ้าใครอยากมาบอกเลยทุกคนต้องตะลุยสุดๆคือมันร้อนคือทุกคนแดดประเทศไทยมันร้อนมาก
ไปไป โอ้โหพี่ฟิน นี่อะไรเอ่ยกิกาโนตอรัส
นี่ โอ้มันรู้ดูเรื่องอ่ะ
นี่โอ้นี่ก็มีอีกไดโนเสาร์นี่
ตัวนี้มีกับลูกสองตัวนะ
อ๋อนี่มีลูกสองตัวเนาะ
โอ้มันรู้ดูเรื่อง
โอ้ไปดูนะไปดูนู้นดีกว่าไปดูที่ร่มดีกว่าไป
ได้ด้วย
นี่ทีเร็กไหมตัวนี้ทีเร็กไหม เฮ้ยมันมองตาด้วยเอ้ยพี่ฟินมันมองตาด้วยมันมองมันเหลือบตามาพี่ฟิน เฮ้ย โอ้ ตัวไดโนเสาร์ ไทรัสโนซอรัสโอ้โห นี่น้องๆตัวนี้เป็นลาพันล่าเนื้อนะครับป๊าป้าดูป๊าป้าดูอ้ามันนั้นเฮ้ยอันนอป๊าป้าอีกแล้ว ป๊าป้านี้ดีกว่า
หนูอยากขี่เครื่องเล่นน่ะ
ต้องจ่ายตังค์ต่างหากไหมลูก ก็มีตรงนี้ให้น้องๆนั่งนะครับ1 2 3 4 5ตัวเนาะตรงนี้ขี่ได้5ตัว โอ้ยป๊าป๊ามาวันนี้แดดร้อนมากเลยครับ นี่ก็ไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว โอ้โหตรงนี้มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยเฮ้ยกำลังจะออกลูกแล้วไข่ไดโนเสาร์ เฮ้ยออกมาแล้ว เอ้า เอ้าเอ้าไม่ใช่ไดโนเสาร์น้องฟาเรียพี่ฟินแล้วก็น้องตานี่เองโอ้ยไปแอบอยู่ในไข่ไดโนเสาร์แล้วรู้ไหมนี่ไข่ไดโนเสาร์อะไรลูก น่าจะเป็นของจีราฟพาไททันเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่ไข่ก็น่าจะใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูภาคนี้ดีกว่าไป จีราฟพาไททันตัวนี้ไงครับพี่ฟินโอ้ ใหญ่จังเลยตัวนี้ใหญ่กว่าป๊าป๊าเป็นร้อยเท่าเลยพี่ฟิน แต่ว่าป๊าป๊าว่าเราดูน้องฟาเรียก่อนดีกว่าไม่กลัวไดโนเสาร์เลย ดนตรีมันมากเลยน้องฟาเรีย ไปน้องอาริต้าออกมาเร็วลูกออกจากไข่เร็วออกมาจากไข่เร็ว มาเร็วลูก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็คือสนุกมากมากเลยค่ะแล้วก็ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนด้วยเนาะ ดูหน้าน้องฟาเรียสิตอนนี้ งงมากเลยครับ แล้วเป็นไงบ้างพี่ฟินได้เจอไดโนเสาร์เยอะเป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกมากเลย แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
เนาะไดโนเสาร์บางตัวก็น่ากลัวเนาะเราไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่
อย่าลืมนะเพื่อนๆเนาะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด กระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟีนฟาแฟมิลี่นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ฟีนฟาด้วยนะคะ
โอเค
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
bye bye ครับน้องฟาเรีย bye bye หน่อยฮาริต้า bye bye หน่อยลูกร้อนมากเลยคนมาดูเยอะมากเนาะ